ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดหลักสูตรอบรมประเภท Non-degree ให้กับบุคคลผู้สนใจทั่วไป
อาจารย์กันทัศยาอัครสิริทรัตนา อาจารย์ประจำวิชาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดเผยว่า วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ดำเนินการจัดคอร์สการอบรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นหลักสูตรอบรมประเภท Non-degree ให้กับบุคคลผู้ที่สนใจทั่วไป ทั้งประเภทออนไลน์ อบรมผ่านระบบสารสนเทศ ออนไซต์ อบรมที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศูนย์รังสิต และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สำหรับหลักสูตรอบรมประจำเดือนมีนาคม ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรนวดด้วยน้ำมันหอมระเหย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง สอง การทำผลิตภัณฑ์เซรั่มเพื่อผิวกระจ่างใสและลดเลือนริ้วรอย สาม เทคนิคการนวดนักกีฬาขั้นพื้นฐานรุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งเป็นออนไซต์และออนไลน์ สี่ เทคนิคการนวดนักกีฬารุ่นสูงรุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งเป็นออนไซต์และออนไลน์ ห้า หลักสูตรกำจัดขน หก สปาหน้า ยี่สิบ ชั่วโมง และการอบรมอื่นๆ อีกกว่า ยี่สิบเจ็ด หลักสูตร โดยในบางหลักสูตรจะได้รับประกาศนียบัตร และผู้ผ่านการอบรมยังสามารถสะสมหน่วยกิตเพื่อเทียบระดับการศึกษาได้ด้วย ผู้ที่สนใจสามารถเข้าดูการสมัครหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ซี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า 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 ณัฐวรากีรติธนาพันธ์ ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กระทรวงพาณิชย์พร้อมแก้ปัญหาผลไม้สินค้าเกษตรตกต่ำ เตรียมเพิ่มความเข้มข้นของมาตรการจากปีก่อน นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะผลไม้ที่จะทยอยออกสู่ตลาดในช่วงนี้ กรมการค้าภายในได้กำชับไปยังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยในเบื้องต้นจะดำเนินมาตรการแบบในปีที่ผ่านมาซึ่งมาตรการสำหรับตลาดภายในประเทศบางมาตรการอาจจะเข้มข้นมากขึ้นเช่นไปรษณีย์ไทยจะให้ความร่วมมือในการช่วยชุมชนเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนในการส่งสินค้ารวมทั้งย้ำว่าพาณิชย์จังหวัดจะต้องทำหน้าที่เป็นเซลแมนจังหวัดจัดกระจายคำสั่งสินค้าออกนอกพื้นที่ให้ได้มากขึ้นและเพิ่มการจัดพื้นที่ให้เกษตรกรสามารถขายสินค้าในห้างค้าปลีกต่างๆได้สำหรับตลาดต่างประเทศยังยึดนโยบายในการให้ความร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเช่น Lazada Shopee ในการนำผลไม้และสินค้าเกษตรไปจำหน่ายบนแพลตฟอร์มต่อเนื่องเป็นการกระจายสินค้าอย่างทั่วถึง รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี